สวัสดีคะ
สวัสดี่คร
สวัสดีค่ะ
ั บ ก็อยู่กับหมอทรงยศที่ดรีมคลินิกครับ วันนี้มาเจอกันในห้องตรวจนะครับ หลังหลังจากที่เสริมหน้าอกไปประมาณสาสามเดือน
สี่สี่เดือนค่ะ
สี่เดือนแล้ว สี่เดือนแล้วนะครับ อันนี้แนะนำตัวก่อนละกันครับ
แนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะ มุกมุกกี้เพร์ลนะคะ วันนี้มาอัปเดตสี่เดือนทรงนอกกับคุณหมอทรงยศค่ะ
อ๋อก็หลังจากที่เสริมเป็น Perle ไปแล้วนะครับ แล้วก็เทคนิคอยู่ที่ใต้ราวนมนะครับ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อืมจากที่มุกเสริมไปแล้วอ่ะมุกรู้สึกว่าทรงมันสวยมากเลยค่ะ จากที่กังวลว่าเราจะไม่ได้ทรงอย่างที่เราอยากได้อะตอนนี้มันดูธรรมชาติมากๆ มีความคล้อยความห้อยได้สวยมาก โดยเฉพาะขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้อ่า ทรงเรารับไม่ได้ หนูคิดว่าทรงที่ได้อะสวยมากแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ จากที่เรามาพบคุณหมอเป็นเดือนที่สี่แล้วนะ มันไม่มีอาการเกิดผังผืดเลย ไม่มีอาการเจ็บหน้าอกหรือว่าชาใต้ราวนม ซึ่งมุกคิดว่ามันปลอดภัยมากๆค่ะ
อืมก็จริงๆแล้วคุณนุกเป็นนางแบบเนาะบอกไว้ก่อนคุณนุกก็ถ่ายถ่ายแบบอย่างเงี้ยตอนตอนแรกเนี่ยก็กังวลเรื่องของซิลิโคนจะดูโป๊ะใหญ่เกินไปไม่ธรรมชาติหรือเปล่าอ่าเป็นประเด็นที่หนึ่งสองคือแผลเป็นมันจะมองเห็นหรือเปล่าใช่ไหมครับแล้วแผลแผลเป็นเราก็มีทางเลือกอะไรบ้างก็ไม่ใช่ว่าแผลข้างใต้ราวนมจะดีที่สุดกับทุกคนเสมอไปอันนี้บอกไว้ตามตรงว่าบางคนเนี่ยเขาก็กังวลเรื่องแผลข้างใต้จริงๆก็จะมีเรื่องของทางรักแร้แล้วก็ทางปานนมนะครับ
อ่าใช่ใช่ ใช่ อืม
อันจริงๆแล้วตอนที่มาปรึกษาหมอก็ให้ทางเลือกไว้หมดทุกอย่าง แต่ว่ามันจะมีข้อดี่ข้อเสียนะครับ
ใช
คือทุกอย่างอ่ะจะไม่ไม่ไม่สามารถไปวันฟันธงได้ว่าเอ้ย ซิลิโคนไหนดีที่สุด เทคนิคไหนคือดีที่สุด เหนือกล้ามเนื้อใต้กล้ามเนื้อ หรือว่าการวางแผนเอ่อเทคนิคการกรีดแผลที่ไหนดีที่สุด ใต้ราวนมดีที่สุด รักแร้ดีที่สุด หรือว่าปานนมดีที่สุด คือแต่ละคนเนี่ยร่างกายไม่เหมือนกัน condition ไม่เหมือนกัน
ร่างกายเราไม่เหมือนกัน
สภาพหน้าอกไม่เหมือนกัน สภาพร่างกาย การพักฟื้น โครงสร้าง แล้วก็ความต้องการไซส์ที่มันไซส์ที่ต่างกันเนี่ย ตำแหน่งที่ลงแผลหรือว่าเทคนิคการวางซิลิโคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าอย่าไปฟังคนที่บอกว่าเทคนิคนี้คือดีที่สุด เทคนิคนั้นคือดีที่สุด คือ
อืม
ปัจจุบัน เทคนิคมีหลากหลายมากเนาะ
ใช
การวางเนื้อใต้กล้ามเนื้อมีมีหมดทุกอย่าง
่
แล้วก็แต่ละอย่างก็มีรายละเอียดของมัน เทคนิคใต้ราวนมแผลแผลแผลก็จะมีใต้ราวนมรักแร้ปานนมก็ยังมีการใช้ทุกอย่างอยู่บอกไว้เลยว่ามัน
ใช่มันขึ้นอยู่กับ
ทุกอย่างมีประโยชน์
อะไรเหมาะกับร่างกายของเรา
ใช่ใช่ฮะตอนแรกก็มาด้วยเรื่องของว่ากลัวแผลด้านล่างเพราะว่า บางครั้งถ่ายรูปแล้วมันต้องยกแขนอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะแล้วชูรักัแร้อยู่แล้ว
ม นก็ อ่ามันรักแร้นี่อ่ามันก็เห็นแผลอยู่เหมือนกัน ปานนมอ่ะอาจจะปิดได้มากที่สุดเนาะแต่มันก็มีข้อจำกัดหลายหลายอย่างก็ทำไม่ได้ ถ้าเนื้อเยอะเกินหรือว่ามีความเอียงที่มันหรือไม่เท่ากันใต้ราวนมบางคนก็บอกว่าเออมันก็เป็นแผลต้องระวังแต่ว่าเดี๋ยวนี้เลเซอร์ดีนะหมอหมอแบบมีที่เขาทำเลเซอร์แล้วมันเออโอเคดีเพราะฉะนั้นแผลเล็กๆแถวแถวใต้ราวนมที่มันอยู่ขอบพอดีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งจริงๆแล้วส่วนหนึ่งรักแร้เนี่ยหมอก็ยังไม่ได้ตัดตอนแรกไปนะแต่ว่ามันจะไม่เหมาะนะต้องบอกไว้ก่อนว่า แผลที่รักแร้จะไม่เหมาะกับใครเหมาะไม่เหมาะกับคนที่นมไม่เข้าไม่เท่ากันค่อนข้างเยอะ
อืม
หรือว่าคนที่เนื้อหลวมเนื้อหลวมตรงกลางเนี่ยมันจะแฝงง่ายหรือคนที่นม
อืม
นมต่ำหรือว่าหัวนมมีความคล้อยเนี่ยนะครับ เนื้อไม่ใช่หัวนมเนื้อนมมีความคล้อยอันนี้ถ้าไปฝืนทำทางรักแร้ซิลิโคนมันจะตกลงใต้เพราะว่ามันการทำทางรักแร้มันจะไม่มีการล็อกไงข้อดีของการทำแผลใต้ราวนมคือมันล็อกได้
อืม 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 เราสามารถจัดทรงล็อกได้
แล้วเราเลื่อนได้เลื่อนเลื่อนให้เลื่อนให้แผล ล็อกไอ้หมายถึงว่าฐานนมอะ
อืม
ฐานนมบางคนต่ำเราเลื่อนขึ้นขึ้นข้างบนได้นะอันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่หมอเลื่อนฐานนมเขาขึ้นไปประมาณเซน เซนหนึ่งบางคนฐานนมคือนมมาอยู่ต่ำฐานนมข้างล่างอยู่ต่ำมีอยู่อย่างเดียวที่สามารถจะเลื่อนฐานนมขึ้นได้คือแผลใต้ราวนม
อืม ผายตาราวนมใช
อืมมันจะเลื่อนฐานนมขึ้นมาได้ก็
่
นอกจากเลื่อนได้แล้วมันก็ยังจะล็อกไม่ให้ซิลิโคนตกลงมามันก็จะ
ใช
มันนี่แห่ละคือข้อดีของแผลแผลใต้ราวนมเนาะแต่ว่าถ้าคนที่ฐานนมเขาไม่ต่ำหรือว่าเนื้อไม่ไม่มีความหย่อนมากทำทางรักแร้ก็ยังดีอยู่ก็ยังดีแต่ต้องส่องกล้องนะเป็น
อืม ก็ยังทำได้
endoscopic นะครับเพราะฉะนั้น ต้องต้องบอกว่าต้องมาคุยกันเนาะมันมันต้องแบบป่รึกษากันใช้รายละเอียดพอสมควรอะที่ที่จะเลือก
ใช
คือจริงๆเราสามารถที่จะ เลือกอะไรก็ได้แต่ว่าหมอก็จะพยายามทำให้ อันนั้นก่อนตามที่คนไข้ต้องการแต่ถ้าบางทีมันมีข้อเสียก็จะบอกกันตามตรงว่าวิธีนี้อาจจะไม่ดีตอนแรกเรารู้สึกจะพิจารณาเรื่องล็อกแร้ค่อนข้างเยอะแต่หมอบอ่กแล้วว่ามันไม่เหมาะก็เลยทำใต้ราวนมเนาะ
ใช มุกคิดว่ามันเป็น advantage ค่อนข้างเยอะเลยเป็นข้อดีที่เรารู้ว่าเราทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะคะมุกเคยไปคลินิกอื่นนะจะไม่พูดถึงชื่อแล้วกันแต่ว่าเวลาเราบอกเขาว่าเราอยากทำอันนี้เขาทำให้เลยแต่ว่ามากับคุณหมอทรงยศอะคุณหมอมีทั้งข้อดีข้อเสีย แล้วก็ให้คำแนะนำว่าอะไรมันเหมาะกับเราอะถ้าเราทำไปอะแล้วมันคล้อยเอ่อเกิด complication แบบหน้าอกไม่เท่ากันขึ้นมาอ่ะเราจะต้องทำยังไงต่อล่ะเราจะต้องมาพิจารณาแต่แรกดีกว่าว่าอะไรเหมาะกับเราอย่างที่คุณหมอทรงยศได้พูดไปค่ะ
ใช่ทำใต้กล้ามเนื้อเหนือกล้ามเนื้อก็เช่นเดียวกันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งสมมติเราไปฟังสื่อมาเยอะแยะโหใต้กล้ามเนื้อดีที่สุดดูดูโอเคคือหมอบางค่นเขาถนัดทำใต้กล้ามเนื้อเพราะมันเป็นเทคนิคดั้งเดิมซึ่งเรียนมาในโรงเรียนแพทย์เมื่อประมาณสามสิบปีก่อนเขาสอนกันมาว่าใต้กล้ามเนื้อดีที่สุดสำหรับซิลิโคนยุคเก่าอ่ะหมอก็บางคนก็ทำแต่ใต้กล้ามเนื้อ
อืม ใช อืม
แต่ถ้าอย่างเคสอย่างเงี้ยมันก็เป็นเคสที่ ถ้ากระดูกไม่เท่ากันหรือว่ามีความเป็นอกไก่อย่างเงี้ยทำใต้กล้ามเนื้อหลายๆครั้งนะครับนมมันจะชี้ไม่เท่ากันแล้วนมจะออกข้างแล้วก็ปวดหลังปวดไหล่ก็เจอเยอะ
อืม เคสหนูเลยเคสหนูเป็นเคสอกไก่
ใช่ไหมนมอกไก่แล้วก็อมอกไม่เท่ากันด้วย
แบบกระดูกมันไม่เท่ากันข้างซ้ายจะเอาสูงกว่าด้านขวาค่ะเป็นแบบนี้เลย
อืม ใช่ การที่ใส่คนละไซส์เนี่ยก็ช่วยช่วยได้แค่ระดับหนึ่งแค่นั้นแหละแต่ว่าการใส่ใต้กล้ามเนื้อมันจะมีปัญหาว่าถ้ากระดูกเราต่างกันเยอะเนี่ยนมมันก็จะชี้เริ่มไม่เท่ากันอย่างนี้นะครับก็อันนี้หมอก็เลยบอกว่าอาจจะไม่เหมาะกับเรา
ใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักนะไอ้เรื่องใต้กล้ามเนื้อเดี๋ยวนี้ทำเหนือกล้ามเนื้อก็มีคนทำมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆทั่วโลกทั่วโลกเลยมันเริ่มมาจากทางยุโรปก่อนครับที่ทำใต้กล้ามเนื้อมาเยอะ
อืม อืม
เอแล้วก็ทางเอเชียแล้วตอนนี้คืออเมริกาซึ่งแต่ก่อนเนี่ยคือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทำใต้กล้ามเนื้อเดี๋ยวนี้นะครับทางอเมริกาตั้งแต่มีซิลิโคนโมทิว่าผ่าน ยู เอส เอฟ ดี เอ เนี่ยเขาเริ่มมาทำเหนือกล้ามเนื้อแบบ subfascial มากขึ้นเรื่อยๆสรุปคือเทคนิคที่ทำเหนือกล้ามเนื้อเนี่ยได้รับการยอมรับทั่วโลกมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนื่องจากซิลิโคนมันดีขึ้นมันไม่ได้เกิดพังผืด
อืม อื
ถ้าประเมินเนื้อให้ดีพอก็จะไม่ได้แบบเป็นบล็อกคำได้หรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนใดๆนะครับซึ่ง
ม อืม
เดี๋ยวนี้การทำเหนือกล้ามเนื้อมันก็จะอยู่ในกลุ่มของ tissue preservation ก็คือการที่บาดเจ็บต่อเส้นเลือดเส้นประสาทน้อยกว่าด้วยไม่ต้องตัดกล้ามเนื้อด้วยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาจากการที่ทำซิลิโคนใต้กล้ามเนื้อแล้วก็ต้องตัดกล้ามเนื้อหมอหลายคนไม่บอกคุณนะว่า
น้อยที่สุดนะ อืมใช่ใช่หลายคนมันต้องใช้ตัดกล้ามเนื้อเหมือนกัน
กล้ามเนื้อตามทำใต้กล้ามเนื้อแค่หมอแค่ไปบอกว่ามันก็แค่เอาซิลิโคนไปวางใต้กล้ามเนื้อไม่มีปัญหาอะไรนี่แต่จริงๆไม่ใช่คือเราต้องตัดกล้ามเนื้อไปใช้นะตัดกล้ามเนื้อไปครึ่งนึงแล้วเอาซิลิโคนวางให้กล้ามเนื้อมันยืดอยู่ตลอดเวลาหลายๆคนที่กล้ามเนื้อยืดอยู่ตลอดเวลานั่นแหละปวดหลังปวดไหล่
อืม อืม
แล้วตัวกล้ามเนื้อเองเนี่ยมันก็มีหน้าที่ในการดันซิลิโคนให้มันผิดตำแหน่งได้ง่ายแล้วก็บางคนเนี่ยคือใช้แรงได้ไม่เหมือนเดิมนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคน
อืม
concern มากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะสาวๆปัจจุบันเนี่ยเป็น active lifestyle เหมือนเราออกกำลังไปโยคะไปยิมไปอะไรอย่างเงี้ยนะแค่การที่แบบออกกำลังแล้วมันแบบใช้แรงได้น้อยลงอ่ะคือเพราะว่าการทำใต้กล้ามเนื้อนะจะเสียแรงของกล้ามเนื้อไปนะครับอันนี้
อ๋อ ใช่เลย อืม
งานวิจัยนี่คือชัดเจนมากเลยเขาบอกว่าการที่ใช้แรงแขนที่เหวี่ยงแขนอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อที่ที่ที่บอกว่ากล้ามเนื้อหน้าอก
มันคือกล้ามเนื้ออก
pectoralis เนี่ยมีหน้าที่ในการเหวี่ยงแขนเข้าด้านในฉะนั้นกีฬาอะไรที่แบบต้องใช้แรงแขนซึ่งมีเยอะมากนะทั้งยิมทั้งทั้ง
ใช่
พิลาเททั้งอะไรฟิตเนสหรือ
จิมฟิตเนส อืม
ยกเวทเทนนิสว่ายน้ำปีนเขาอะไรที่ต้องใช้แรงแขนนะครับมันจะเสียกล้ามเนื้อแรงกล้ามเนื้อไปประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนมากกว่านั้นซึ่งคนไข้หลายคน suffer จากตรงนี้มีจริงๆเนาะ
อืมแต่มุกไม่
การทำใต้
suffer เพราะว่ามุกทำ subfacial
ทำทำ subfascial เนาะเป็นเหนือเหนือกล้ามเนื้อซึ่งมันจะไม่มีผลต่อการตัดกล้าม
กับการออกแรง
ใช่ตัดไม่ตัดกล้ามเนื้อไม่ตัดเส้นประสาทเพราะฉะนั้น
อืม
มันจะ preserve ทำให้ไม่เสียไม่ไม่มีการบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อมาก
ตอนแรกคุณหมอพิจารณาทำไมถึงทำให้ทำให้มุกเป็นเหนือกล้ามเนื้อนะคะ
ก็ มีความคล้อยด้วยแล้วก็มีความที่ในความคล้อยส่วนหนึ่งคือทำทำใต้กล้ามเนื้อมันอาจจะยิ่งดูคล้อยมากขึ้นแล้วก็
อืม อืม
กระดูกของเราไม่เท่ากันนะความไม่เท่ากันของกระดูกที่ค่อนข้างมากแล้วก็เป็นอกไก่ด้วยกระดูกไก่คือกระดูกที่นูนอยู่ตรงกลางเนี่ย
อืม อืม
นั่นแหละจะทำให้ทำทำใต้กล้ามเนื้อเรามันไม่ดี
อืมแต่จากที่มุกเห็นทำเหนือกล้ามเนื้อก็คือทรงออกมาสวยมาก
อืม ใช่
สวยมาก
มันก็ที่จริงแล้วโดยรวมนะทำเหนือกล้ามเนื้อเนี่ย นิ่มกว่า
ๆนิ่มกว่า
นิ่มกว่าจริงๆเพราะว่าหลายๆคนทำใต้กล้ามเนื้อ ลองลองไปถามคนที่ทำใต้กล้ามเนื้อเนี่ยพอไซส์มันขึ้นมาถึงสักสองร้อยใหญ่ขึ้นมานิดนึง
อืม
มันจะตึงครับ หมอแก้หลายคนมาแล้วที่แบบว่าทำมาใต้กล้ามเนื้อแล้วมันตึงแข็งเป็นก้อนเนี่ย
อืม
คือมันไม่ใช่เป็นเพราะพังผืดแต่เพราะกล้ามเนื้อเนี่ยมันรัดมาก
อืม อืมใช่
เออแล้วเขาก็ใช้ชีวิตลำบากมันก็ปวดตึงไปหมดเลยพอย้ายมาเหนือกล้ามเนื้อปุ๊บคือสองวันสองวันแรกที่หลังจากห้องออกจากห้องผ่าตัดคือบอก ทนมาเป็นสิบปีอ่ะมันมันแน่นมาสิบปีอ่ะมันเอ้ามันหายไปหมดเลยอ่ะแบกืน้ำหนักมาตั้งสองสามร้อยซีซีอ้าว
เขารู้สึก อ ม
มันไม่ใช่เพราะว่าเข้าใจผิดกันว่าเพราะซิลิโคนไซส์ใหญ่เลยปวดหลังปวดไหล่เปล่ามันอยู่ที่มันซิลิโคนอ่ะมันอยู่ใต้กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเลยรัดจนปวดหลังปวดไหล่
อืม
นั่นแหละพอย้ายมาเหนือกล้ามเนื้ออ้าวหายไปเลยก็มีหลายเคสเนาะแต่
อ๋อมีหลายเคสที่เปลี่ยนจากใต้กล้ามเนื้อมาเหนือกล้ามเนื้อ
มีหลายเคส เปลี่ยนจากใต้มาเหนือใช่เพราะฉะนั้น
อืม
ก็ต้องฟังเรื่องฟังเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็เคสแบบใหม่ๆด้วยคนสมัยนี้เขาย้ายย้ายย้ายจากใต้มาเหนือค่อนข้างเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม จริงๆมุกก็ตามโซเชียลมีเดียคุณหมออยู่แล้วคุณหมอก็ไปออกงานตลอดเลยพยายามตามไม่ทันเทคโนโลยีแล้วก็ศึกษาเทคนิคใหม่ๆอยู่ตลอดมุกก็เลยเชื่อมั่นในคุณหมอในส่วนนี้ค่ะ
อ๋อใช่เพราะว่าที่ไปล่าสุดก็เป็นทางไปยุโรปเนาะไป เอ่อแล้วก็ เอ่อมีงานวิชาการประชุมที่เอ่อใช่ใช่ใช่ที่
อืมงานวิชา
มีของหมอที่ว่าเนาะประชุมเกี่ยวกับซิลิโคนจอยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไป present เกี่ยวกับ เทคนิคอย่างเหมือนกันเนาะการบางคนก็จะมีเรื่องของการแผนทำแผลเล็กสองกล้องใช้กรวยหรือว่าฉีดไขมันเพิ่มเติมซึ่งก็ มันเดี๋ยวนี้มันจะมีเทคนิคที่แบบ advance เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ใช่แค่ซิลิโคนนะไม่ใช่ซิลิโคนเนี่ย
อืมคุณหมอก็ตามทันตลอด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ซิลิโคนอย่างเดียว ส่วนที่เราเลือกซิลิโคนนี่ก็ครั้งนี้เป็นเป็น Perle นะเป็น Perle นะครับ
เป็น Pearl
Perle ของ จี ซี
ชื่อมันมุกเลยมุกกี้ Pearl
อ่าคือเหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ คือซิลิโคนเนี่ยมันก็เป็นผลแค่สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผลต่อความความสวยของหน้าอกเนาะจริงๆคือขึ้นกับเทคนิคของหมอการวาง
อืม เทคนิคคุณหมอด้วย
จะบอกว่าเช่นเดียวกับจมูกครับซิลิโคนเนี่ยมันมาจากโรงงานเดียวกันแต่ทำไมหมอคนหนึ่งทำจมูกว่าสวยได้ทรงเข้าเข้ากับหน้าแต่อีกคนหนึ่งทำแล้วทำไมดูแข็งเป็นก้อน
อืม
ที่ทั้งที่จริงๆแล้วก็ซิลิโคนจากโรงงานเดียวกัน
อืม
คำตอบของหน้าอกเช่นเดียวกันนะครับก็คือว่า ถึงจะซิลิโคนไซส์เดียวกันเหมือนกันเป๊ะเนี่ยหมอหลายคนก็ทำมาไม่เหมือนกัน การวางซิลิโคน การวัดการเลือกซิลิโคน เทคนิคการดูแลหลังทำก่อนทำหลังทำ เทคนิคการผ่าตัดมันมีต่างกันแบบเป็นร้อยอย่างเลยนะจุด จุดรายละเอียดของมันเนี่ยถ้าหมอมีประสบการณ์เยอะมีความรู้เยอะเชี่ยวชาญเนี่ยแล้วก็อัปเดตเทคนิคใหม่ๆเนี่ยมันก็จะทำให้ได้ผลการ
อืม
ใส่ที่ดีที่หน้าอกที่สวยแบบธรรมชาติได้
แล้วก็ปลอดภัยด้วย
ใช่แล้วปลอดภัยแต่ว่ากับการถ้าหมอที่แบบไม่ได้สนใจมากแค่เปิดแผลยัดซิลิโคนเลยเย็บปิดซึ่งจริงๆก็สามารถทำได้ภายในสิบห้านาทีด้วยซ้ำไปนะมีหมอทำอย่างนี้จริงๆนะมีจริงๆครับ
โอ้
สิบห้านาที
That's not sound right.
เสร็จแต่แต่เราทำสองชั่วโมงเนาะค่าปกติของหมอทำก็คือทำวันหนึ่งไม่สองสามเคสเพราะว่าครั้งเคสหนึ่งอะทำทำนานใช้เวลาทำ
อืม ละเอียดมาก
ให้ละเอียดทั้งการวัดทั้งการใส่การหยุดเลือดทั้งการส่องกล้องนะเทคนิคอะไรเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีก สี่ห้า เท่าแต่ถ้าเทคนิคแล้วทำแล้วดีเนี่ยมันหมอว่ามันก็
ใช่ ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนคุณหมอ
มันต้องใช้เวลานานเพราะฉะนั้นมันก็ถึงจะ ถึงจะได้ผลที่ดีเนาะเพราะฉะนั้น
อืม
เสริมหน้าอกทำง่ายๆมีมีเยอะทำถูกๆก็มีเยอะอีกเหมือนกัน แต่ว่าเออผลเป็นยังไงล่ะอันนั้นเนาะดังนั้นไม่ใช่เลือกอย่าเลือกแค่ซิลิโคนเนาะต้องเลือกที่เทคนิคเรื่องที่การใส่ใจในการเลือกซิลิโคน
ใช
ในการปรึก่ษาเลือกซิลิโคนที่มันเหมาะพอดีกับตัวพอดีกับไลฟ์สไตล์ของเรา อืมเนี่ยจะดีที่สุด
อีกอย่างหนึ่งนอกจากเทคนิคของคุณหมอแล้วการใช้เวลาในการผ่าตัดแล้วก็มีเรื่องซิลิโคนที่ต้องเลือกยี่ห้อที่ปลอดภัย
อืมอืม
ได้ผ่านการรองรับโดยที่คลินิกดรีมคลินิกเนี่ยก็เลือกแต่ซิลิโคนที่ได้มาตรฐานมา
ใช่ฮะก็
Perle ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
ใช่ก็ ยืนยันนะว่าก็อีกอีกซิลิโคนหนึ่ง่ที่อืมมันได้นิ่มแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับ
ใช
ก็จริงๆมีหลากหลายครับโมทิว่าหรือเมนเทอร์หรือว่าจะเพร์ลก็ตามสุดท้ายก็ต้องเลือกที่ที่เทคนิคการทำนั่นแหละนะการวาง่ที่ดีการ
ใช
การผ่าตัดที่ดีการดูแลหลังทำนี่ก็อีกสำคัญเนี่ยเราก็นัดกันประจำเนี่ยนี่ก็คือสามสามสี่เดือน
ใช่ใช่ อ๋อการดูแลใช่มุกมาทุกเดือนยิ่งหลังผ่าตัดก็มาทุกสามวันเจ็ดวันแล้วก็สิบสี่วัน
คือหนึ่งเดือนแรกเราเจอกันห้าครั้งเป็นอย่างต่ำที่เนี่ยที่นี่ที่อื่นอาจจะแค่หนึ่งวันอ่ะหนึ่งหนึ่งครั้งบางหนึ่งหนึ่งครั้งตัดไหมเสร็จพยาบาลดูด้วยซ้ำไปก็มีนะครับ
โอ้ใช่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  อืม
บางที่หนึ่งเดือนอ่าเจออีกครั้งหนึ่งบางที่ไม่นัดอีกเลยก็มี ส่วนใหญ่สองครั้งสองครั้งเท่านั้นแหละแต่ว่าที่เนี่ยจะจะนัดเยอะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า
อืม
ในหนึ่งเดือนแรกเนี่ยมันมีบางคนที่มีโอกาสเลือดข้างพังผืด
การเกิดพังผืดด้วย
บางคนแพ้ยาบางคนดื้อยาอ้าวดื้อยาก็มีนะ
อืมอืม
เราไม่ไม่คิดเลยใช่ไหมว่ามันมันดื้อยาจริงๆครับเพราะว่าในในคนไทยเนี่ย มีคนที่แบบเชื้อ บางคนนะมีเช่นบางคนมีน้ำนมบางคนเลือดจางเนี่ยมันบางคนนี่
อืม
ร่างกายไม่ได้แข็งแรงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะมีแบบเชื้อที่มันมันแรงกว่าคนอื่นถ้าให้ยาเหมือนคนอื่นทั่วๆไปอ่ามันไม่พอกลายเป็นว่ามีการอักเสบเรื้อรัง การอักเสบที่เรื้อรังเนี่ยมันไม่ใช่มาด้วยแบบอะไรนะครับเป็นนมเน่าอะไรอย่างที่บอกแต่ว่ามันจะเป็นแบบเจ็บอยู่ข้างในเจ็บนานๆก็เกิดขึ้นพังผืดนมพังผืดขึ้นก็เมื่อไหร่เมื่อไหร่กันก็มันมันจะไม่ลงแล้วมันก็จะกลายเป็นว่า
อืม อืม มันจะ
แข็งอยู่ตลอดเอียงผิดตำแหน่งเจ็บ
อืม
พังผืดนมแข็ง
มันจะเลวร้ายลงเรื่อย
ใช่เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีคือช่วง เขาเรียกอะไรนะครับ
ๆสามเดือนแรก
ไม่ใช่หกสัปดาห์แรกนี่คือใช่ใช่หกสัปดาห์แรกนี่คือเหมือนเป็น
ใช่ไหม หกสัปดาห์แรก
golden period ของการทำนมเลยนะ
golden period
คือถ้าใช่ถ้าคือถ้าเราดูแลเขาดีตลอดเนี่ยนมมันก็จะแทบดีไปเลยอ่ะแบบแทบไม่ต้องดูอะไรอีกเลยใช่กลับกันถ้ามันเกิดปัญหาในสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามซึ่งมันเจอเจออยู่แบบในในบางคนโดยที่บางคนหมอบางคนก็ไม่เคยดูด้วยซ้ำไป
ดีตลอดไป
นั่นแหละพอมันอักเสบขึ้นมาหรือมันเกิดดื้อยาขึ้นมาหรือมันมีปัญหาขึ้นมา อ่าก็เกิดพังผืดตลอดไปเลยนมมันก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ก็เลยนัดปล่อยเพื่อ
ใช่
ทำทั้งทีนะควรจะทำให้ดีที่สุดทำแล้วก็ไม่ต้องแก้ไม่ต้องมาคือให้อยู่กับเราไปนานๆเลยเพราะซิลิโคนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อยู่แค่สิบปีแล้วนะครับนก
ใช่ใช่ค่ะ
สมัยก่อนคนก็เชื่อว่าซิลิโคนเราต้องเปลี่ยนทุกสิบปีไม่รู้เคยได้ยินอันนี้หรือเปล่าว่าสิบปีต้องมาเปลี่ยนสิบปีมันจะหมดอายุซึ่งเดี๋ยวนี้พอมันเป็นซิลิโคนแบบนาโน
อืม ตลอดชีวิต
อยู่นานจริงๆเขาก็ไม่ได้บอกว่าตลอดชีวิตแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะถึงยี่สิบสามสิบปีละ
อ๋อ
ใช่ซิลิโคนเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยต้องมาเปลี่ยนเพราะมันเป็นพังผืดซิลิโคนแตกรั่วอะไรนี่ก็น้อยถ้าเทคนิคการทำมันดีมาตั้งแต่แรก ซิลิโคนได้มาตรฐานแพทย์ได้มาตรฐานถ้าวางดีๆดูแลดีๆตั้งแต่แรก
อืม
อย่างที่บอกช่วง golden period มันจริงๆมันแค่สามถึงหกสัปดาห์แรกนี่คือถ้าหมอดูแล
อืม
เนียบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างไม่มี complication มันจะอยู่กับเราไปแบบกลืนกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายตอนนี้ก็ไม่รู้สึก น่าจะรู้เรียกว่าพอสี่เดือนเนี่ยหลายๆคนก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้วอะไม่รู้รู้สึกว่ามัน เข้าเข้าที่หรือยังครับตอนนี้สี่เดือน
หนูตอนนั้นน่ะมาเช็คกับคุณหมอบ่อยมากเพราะว่าเราอยาก make sure จริงๆว่ามันไม่เกิดผังผืดทำตามอย่างที่คุณหมอบอกทุกอย่างเรื่องกินเรื่องดูแลตัวเองการใส่ support bra เรื่องนี้จำเป็นมากๆหลังการผ่าตัดนะคะมุกทำตามที่คุณหมอบอกทุกอย่างเห็นผลลัพธ์เลยว่าเออมันนิ่มมันไม่เกิดอาการแข็งเลยแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งกับร่างกายเราจริงๆต้องขอบคุณทางคลินิกเลยว่า
อ่า
คุณหมอแบบตรวจให้ทุกครั้งเลยพยายามจับหาว่ามันปกติหรือเปล่ามีพังผืดไหม
แผลเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะอ่าทรงยังดีหรือเปล่าแล้วที่สำคัญนิ่มของเราอ่ะไม่ต้องนวด
ใช่ใช่ค่ะ
จะได้ยินใช่ไหมบางคนบอกว่า
อืมใช่ใช่ไม่ได้เกิดอาการนวดเลย
นิ่มเพราะเรานวดเยอะแต่ไม่รู้ไม่เคยได้ยินหรือเปล่าสมสมัยก่อนบอกว่าอืมต้องนวดเยอะๆมากๆถึงจะนมนิ่มอืม
อืม เหมือนคุณหมอเคยบอกมาว่าถ้า มันไม่จำเป็นต้องนวดอ่ะก็ไม่ต้องนวด
อืม
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องคือ นวดนมเนี่ยมันเฉพาะ เอาเป็นว่าบางคนที่เนื้อพังผืดขึ้นเยอะเนื้อนมมีการตึงมากเป็นพิเศษ
อืม
หรือทำเทคนิคเก่าๆซึ่ง มีเลือดคั่งน้ำเหลืองคั่งเยอะหรือว่าการทำใต้กล้ามเนื้อแบบไม่ไม่มีการยืดเนื้อกล้ามเนื้อใดๆยัดใส่แล้วเย็บปิดเลยพันผ้าเอาไว้อันนั้นน่ะพังผืดมันจะขึ้นเยอะแล้วต้องมานวดตามแก้
อืม อืม
ซึ่งบางครั้งก็นวดแล้วก็ไม่ได้ผลนวดไปแทบตายกล้ามเนื้อก็ยังรัดอยู่ตรงนั้นก็ยังนมแข็งอยู่ตรงนั้นแหละ
โอ้ อ๋อ
อันนั้นคือสมัยเก่าคือเทคนิคโบราณเมื่อสามสิบปีที่แล้วซึ่งยังมีหมอใช้อยู่กันปัจจุบันนั่นแหละก็ยัง
That's sad.
ก็ยังนวดกันอยู่นั่นแหละก็ยังมีนะครับก็คือเพราะบางครั้งเนี่ยเรื่องของการนวดนมอ่ะก็เป็นเพราะการทำเทคนิคที่มันยังไม่ดีเลยซิลิโคนไม่ดีพอเทคนิคยังไม่ดีพอมันก็เลยต้องไปตามนวดแก้ตรงนี้แต่ถ้าเทคนิคสมัยใหม่เทคนิคที่ดีพอเนี่ย
อืม
แทบจะไม่ต้องนวดถ้าถ้าไม่มีปัญหาอะไรคือคนไข้ที่นี่ก็ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นวดอะไร
ไม่ได้นวดเลยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้นวด ยิ่งนวดมากยิ่งกลายเป็นว่ามันพลิกมันผิดตำแหน่งมันเคลื่อนเปล่าๆเนาะคือถ้าคนเคสไหนที่หมอดูแล้วมันไม่ต้องนวดก็ไม่ต้องนวดแต่ถ้าจะต้องนวดก็จะมีเทคนิคนวดให้ที่มันไม่ได้แบบ
อืมใช่
aggressive มากเพราะบางคน นวดกันแบบเหมือนนวดแผนไทยเลยนะไม่รู้นวดนมบางบางที่แบบคน โหต้องแบบดันเอาศอกหรืออะไรเงี้ยบางคน
อ๋อมันไม่ใช่นวดที่ไหนก็ได้นะต้องนวดกับเอ่อกับแพทย์
นวด ต้อง ที่ หรือว่าผู้ที่เขาเชี่ยวชาญทางนี้จริงๆเนาะเพราะว่าหมอเคยเจอว่านวดนม
เออใช่ใช่
บางที่นี่คือ นวดกันเคยเห็นเป็นพังผืดไงเขาก็ใส่แรงเข้าไปเต็มที่แต่นี้ก็ลงเข่าเลยฮะสุดท้ายแบบมาเป็นแบบบวมน้ำเหลืองคั่งขึ้นมาแล้วก็
อ่า อ๋อ
ต้องถอดออกทันทีเลย คือพังผืดไม่ใช่แก้ด้วยการนวดแค่อย่างเดียวบางทีก็ต้องก็ต้องเลาะแล้วก็ใช้วิธีในการให้ยาป้องกันพังผืดนะเพราะฉะนั้น อย่าไปคิดว่านมแข็งแล้วนวดแล้วมันก็จะหายทุกคนการจะให้ดีที่สุด
อืม
ไม่นวดจะดีที่สุดใช้เทคนิคที่ดีมันจะไม่จำเป็นต้องนวดยายากินฆ่าเชื้อยาป้องกันพังผืดแล้วก็เทคนิคการผ่าตัดที่มันเป็นไร้ไร้เลือดต้องป้องกันพังผืดอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องนวดบราที่ดี
อืม
support ที่ดีเอ่อเป็นชุดกระชับที่พอเหมาะกับเรามีมีการวัดให้มันพอดีอ่ะอันนี้มันก็ มันสำคัญกว่า การดูแลที่ดีสำคัญกว่าการการที่ต้องมานวดเนาะบางคนยังยังมียังเข้าใจผิดอยู่ว่าเออต้องนวดต้องนวดทุกคนแต่นี้ ไม่จำเป็นแล้วนะครับอืมสรุปก็คือไม่ต้องนวดหรอกแต่ว่าเราแค่เรามามา follow up มากินยากับหมอมาดูแลกัน่ตามนัดบ่อยๆอย่างนี้แหละแล้วมันก็จะได้ผลดีอย่างที่คุณมุก
ใช
ได้ นะได้หน้าอกที่สวยเนาะแล้วก็
<laughs> ค่ะ
เห็นบอกว่ากลับไปถ่ายแบบแล้ว
ใช่มุกกลับไปถ่ายแบบล่าสุดก็เข้าเดือนที่สามที่สี่มุกกลับไปถ่ายแบบแล้วนะคะแล้วก็สามารถถอด support bra ออกได้ เดี๋ยวเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละแล้วก็ใส่กลับเหมือนเดิมให้ดูแลทรงนะคะ แต่ในการถ่ายภาพนี่ก็คือได้ทรงหน้าอกที่สวยมากๆ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ ไม่เหมือนคนที่เพิ่งไปทำนมเลยอะมันเป็นแบบทรงที่คุณหมอเขาทำได้ให้เราตามที่เราตั้งใจไว้จริงๆ
ก็คือถ้าทรงของที่ดรีมคลินิกเขาเน้นเรื่องของความ slope ด้านบนที่ก็ที่ดรีมคลินิกเนี่ยหมอจะเน้นว่าความ slope อ่าจริงๆแล้วถ้าใครอยากได้เนินเยอะๆจริงๆคือนมมันมีสองสองแนวอะเนินนมที่แบบเห็นขอบเนินขึ้นมาอย่างเงี้ย
เนินสูง
ทำง่ายกว่าบอกเลยว่าทำง่ายเพราะอะไรเพราะว่าคือการแค่ยัดซิลิโคนโดยที่ไม่ต้องยืดเนื้อใดๆอัดเข้าไปนะฮะเย็บติดเลยมันก็ขึ้นมาเป็นบล็อกเลยอันนี้ทำง่ายบอกเลยว่าคือทำง่ายหลายๆที่ก็
อืม โอ้
หลายๆคนก็ชอบแบบนั้นด้วย ถ้าบอกถ้าชอบแบบนี้ก็บอกได้เนาะหมอหมอก็สบายใจทำง่ายแต่ที่ทำยากกว่าคือทำให้ slope ไม่ใช่บอกว่านมซิลิโคนใครบอกว่าต้องทำอะไรนะทรงกลมไม่สามารถที่จะทำให้ดู slope ได้ไม่จริง มันสามารถที่จะยืดเนื้อให้มัน slope ดูเป็นธรรมชาติได้
อืม
คือมันขึ้นกับเทคนิคการทำมากกว่าเนาะ
มันเป็นความตั้งใจของมุกเลย มุกดูคลินิกโดยที่เราอะมีทรงที่เราอยากได้ ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นบล็อกมาสูงนะคะ เป็นทรง slope สวยๆนี่แหละ แล้วการที่เราตามหาคลินิกแล้วก็คุณหมอที่ทำได้อะมันจำเป็นมากๆ ไม่งั้นถ้าเราไปที่อื่นเราก็จะไม่ได้เทคนิคอย่างที่คุณหมอทรงยศทำอะ
คือก็ได้ซิลิโคนอันนี้ไปเหมือนกันนะที่ไหนก็มีซิลิโคน
อ่าซิลิโคนเดียวกันแต่เทคนิคผ่าตัดไม่เหมือนกันนะการวางซิลิโคนไม่เหมือนกันนะ
เนี้ยอืม การดูแลไม่เหมือนกันการวางซิลิโคนไม่เหมือนกันผลลัพธ์มันก็ไม่เหมือนกันครับ
อืม ใช
ผลลัพธ์นี่มีได้หลากหลายมากมายเพราะฉะนั้นก็
่
research เยอะๆแล้วกันดูรีวิวเยอะๆดู real review ดูคนไข้จริงๆก็จะได้เห็นว่าเออทรงที่นี่เป็นแบบนี้เน้นธรรมชาติเน้นความปลอดภัยเน้น ความสวยที่แบบระยะยาวอ่ะอ่า
อืมถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องมาจุกจิกกวนใจต้องต้องแก้นู่นแก้นี่ทำแล้วต้องมีปัญหากวนใจส่วนคนไข้ส่วนใหญ่ที่นี่คือนัดมา follow up ก็จะดีดีหมดอยู่แล้วนะครับ
อื ม
อ่ะก็เดี๋ยวเราก็นัดกัน follow up เรื่อยๆเนาะเพราะว่าตอนนี้
ค่ะ
สี่เดือนแล้วดีหมดเนาะใช้ชีวิตการการงานถ่ายแบบทุกอย่าง
ใช่
ดูดูดีตรวจร่างกายครั้งนี้ก็ perfect ครับได้ทรงสว้ยแล้วก็มีความนิ่มเป็นธรรมชาติแล้วก็แผลก็โอเคดีด้วยคือทั้งที่ที่กลัวแผลตอนแรกก็เห็นบอกว่ากลัวแผลด้านใต้
เย กลัวแผลเป็นใช
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าแผลเย็บดีเนาะมันสุดท้ายเดี๋ยวทำเลเซอร์นิดเดียวก็หายเดี๋ยวนี้
่ อืม
เลเซอร์ดีๆเยอะแต่นะครับแต่บอกไว้ก่อนว่า ต้องเย็บให้ดีนะครับถ้าบางทีถ้าหมอเย็บไม่ดีเนี่ยมันมาเป็นตะขาบเนี่ย เลเซอร์ยังไงก็ช่วยช่วยไม่ไหวอืมแต่แค่เย็บคือไม่ไม่จำเป็นต้องบางคนบอกต้องแผลหนึ่งเซนเท่านั้นถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแผลเนี่ยก็ประมาณสักสองถึงสามเซนเนี่ยหมอว่าโอเคอยู่สองเซนครึ่งอย่างเงี้ย แล้วเราทำเลเซอร์ช่วยแต่การเย็บแผลให้เย็บดีๆตั้งแต่แรกแผลมันก็จะดีถึงแม้ว่าจะอยู่ข้างใต้แต่แค่สองเซนแล้วแผลมันจางเนี่ยมันก็ ถือว่าโอเค
หายหายเลเซอร์แล้วหาย
ดีกว่าต้องแบบบางคนกลัวแต่แผลกลัวแต่แผลต้องไปทำรักแร้เท่านั้นแล้วบางที เออมันทรงมันไม่ได้ทรงมันไม่สวยเท่าหรอกครับ
ใช่
ทรงนมที่จะสวยที่สุดคือแผลด้านใต้นั่นแหละครับอืม
อืมมันมีข้อจำกัดของมันตามแต่ละคน
แต่ละคนร่างกายไม่เหมือนกันเนาะบางคนทำได้รักแร้ทำปานนมได้ ก็หมอก็พยายามทำให้สุดฝีมือทุก ตามที่ request แต่บางคนทำไม่เหมาะหมอก็พูดกันตามตรงบอกกันข้อดีข้อ่เสียงั้น
ใช
ใครไม่แน่ใจมาปรึกษากันได้เนาะเพราะร่างกายแต่ละคนเนี่ย
ใช่ค่ะเข้ามา consult ก่อน
เราคุยกันนานแน่นอน
ใช
ทุกครั้ง
่
ครั้งแรกที่ปรึกษาเนี่ยอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงคุยกันใครมีปัญหาอะไรก็ list มาได้เลยมี
ใช
ref อะไร
่
อยากเป็นเหมือนแบบนู้นแบบนี้ถ่ายรูปเอารูปมาให้ดูอืมเรา
ใช่ที่ประทับใจก็เลยคุณหมอให้เวลามุกมากในการ
discuss กันได้
consult กันตอนแรกอะมุกจำได้เลยว่ามุกมีแบบภาพ reference มีทรงให้คุณหมอลองคำนวณคิดดูว่าเราทำได้ไหมทำได้ไม่ได้คุยกันยาวเป็นครึ่งชั่วโมงเลยแต่คุณหมอแบบ
อืม
well ที่จะ listen แล้วก็ฟังมุกฟังคนไข้อะมุกถือว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยที่จะหาคุณหมอที่ใส่ใจเราขนาดนี้นะคะขอบคุณคุณหมอทรงยศมากเลยนะคะ
อืม ขอบคุณคุณมุกมากครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาคุยกันอีกทีเจอกัน
ไว้เจอกันใหม่นะคะ
นะครับอ่าโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ